สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด915 ทารอตนะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม รับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปไพ่อยากบอกอะไรกับคุณของชาวธาตุน้ำธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎ ราศีมีน ราศีพฤศจิก ตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2567 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี่เป็นพลังงานของไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะครับ ขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานของไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีใบแรกเป็นพลังงานของไพ่10เหรียญ ความมั่นคงความมั่งคั่งทรัพย์สินเงินทอง เงินเก็บเงินก้อนที่เพิ่มพูนของคุณมีพลังงานการที่เป็นครอบเป็นครัว หรือมีพลังงานการที่พูดคุยถึงเรื่องอนาคตกันและกันนะครับ มีพลังงานของไพ่การฝ่าฟัน การเผชิญหน้ากับปัญหาการเคลียร์กับปัญหา ในตอนนี้ของคุณเป็นพลังงานการที่คุณจะเผชิญหน้ากับทุกปัญหาในตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานของไพ่8เหรียญ ความทุ่มเทความตั้งใจ ช่วงนี้อาจจะมีพลังงานการที่คุณทุ่มเท หรือการโฟกัสถึงเรื่องการเงินความรับผิดชอบในตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานของไพ่2ถ้วย Two of Cups เป็นไพ่ของความรู้สึกที่พบเจอกับใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ เป็นความผูกพัน เป็นความที่เหมือนกับความรู้สึกที่ใช่ของกันและกันก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่ King of Pentacles นะครับ ราชาถือเหรียญ เป็นพลังงานของอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะเคย support หรือคอยดูแล หรือคอยเอาใจใส่กับคนที่คุณรักนะครับ เป็นพลังงานการที่ชาวธาตุน้ำเนี่ยถ้ามีพลังงานของไพ่ King of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยคุณเป็นคนที่รักใครยาก ถ้าคุณได้รักใครสักคนหนึ่งแล้ว คุณพร้อมที่จะดูแล คุณพร้อมที่จะ support กับคนที่คุณรักนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรม มีไพ่ของความเข้มแข็ง มีพลังงานของคนที่ทำงานเกี่ยวกับทหารตำรวจได้ หรือเป็นพลังงานของการที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่6เหรียญการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกันเหมือนคุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับเขาอยู่ฝ่ายเดียว ทุ่มเทเท่าไหร่แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาเขาไม่เคยเห็นคุณเห็นค่า ในสิ่งที่คุณดูแลในสิ่งที่คุณตั้งใจให้กับเขาก็ได้นะเป็นพลังงานของไพ่ Victory แห่งความสำเร็จเส้นทางแห่งชัยชนะ เป็นไพ่ของทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยปัญหากับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่มองย้อนกลับไป ในอดีตกับปัญหาที่ผ่านมา คุณจะอยู่ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันในทุกๆวันของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่3เหรียญ เป็นไพ่แห่งการพูดคุยหรือการที่วางแบบแผน การวางถึงอนาคตข้างหน้าในตัวของคุณเอง The Magician พลังงานของคนที่มีเซนส์ คนที่มีลางสังหรณ์ คุณที่มีเสน่ห์ในคำพูดคำจาของคุณ เป็นพลังงานของไพ่ดาวพุธนะครับ เป็นคนที่มีความริเริ่มหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองอยู่อย่างเสมอในตัวของคุณเอง Eight of Cups โอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ในตัวของคุณเองก็ได้ การเริ่มต้นโอกาสที่ดีที่สุด คือการเริ่มต้นที่รักตัวของคุณเอง มีโอกาสแห่งการเริ่มต้นที่พบเจอกับใครสักคนหนึ่ง ที่เข้ามาเปี่ยมล้นด้วยความรัก เปี่ยมล้นด้วยความอบอุ่นในหัวใจนะครับ เป็นพลังงานของไพ่เปลี่ยนมุมมองเพื่อการสังเกตในทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเป็นคนที่ช่างสังเกตพฤติกรรมและการกระทำต่างๆของคนที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์หรือคนที่เข้ามาเพื่อในความรู้สึกของกันและกันก็ได้นะ มีพลังงานการตัดโซ่แห่งพันธนาการ ความเป็นอิสระในตัวของคุณเอง การปลดปล่อยกับความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ ไปแล้วนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ไลโด เป็นพลังงานของไพ่การเดินทางต่างสถานที่การย้ายถิ่นฐาน การเปิดโลกกว้างสิ่งที่จะต้องตัดสินใจในช่วงนี้ของชาวธาตุน้ำเป็นพลังงานการเดินทางครั้งใหม่ในตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอร์สไพ่อยากที่จะบอกอะไรกับคุณ มีพลังงานการที่อาจจะเคยผิดหวังหรือเคยเสียใจมากับอดีตที่ผ่านมาเป็นเรื่องความรักก็ได้ ในช่วงนี้อาจจะมีการที่ได้พบเจอกับคนที่เข้ามาเพื่อเริ่มต้นในความรักในความสัมพันธ์ในช่วงนี้ของคุณก็ได้ หรือมีพลังงานของคนอดีตที่อยากกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ เพื่อขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นพลังงานของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะครับ เป็นพลังงานการที่คุณอาจจะมองถึงอนาคตใน เรื่องการเงินใน ไพ่ในพื้นดวงชะตาของคุณนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกในเรื่องความรักกับอดีตที่ผ่านมา มีพลังงานของไพ่7เหรียญ มีพลังงานการเฝ้ารอหรือการรอคอย ใครสักคนหนึ่งกับอดีตที่ผ่านมาของคุณอยู่หรือเปล่าก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่9ถ้วย ความรักที่เป็นความรักที่เจ้าชู้หรือความรักที่ไม่ได้เติมเต็มก็ได้นะครับ เป็นพลังงานการที่ในตอนนี้เหมือนกับความรู้สึกของคุณอาจจะเติมให้กับเขาเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความว่างเปล่าก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญความมั่นใจในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีความมั่นคง ความมั่นใจ และการโฟกัสถึงเรื่องอนาคตในเรื่องการเงินของคุณนะครับ เป็นพลังงานของความเบื่อ ความผิดหวัง ความไม่ได้ดั่งใจกับสิ่งที่วางไว้ กับสิ่งที่เราให้กับใครสักคนหนึ่ง แต่เขาไม่รู้คุณรู้ค่า หรือไม่เห็นคุณเห็นค่า ในสิ่งที่เราดูแลในสิ่งที่เราห่วงใยเขาก็ได้นะมีพลังงานของไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาเปลี่ยนสิ่งต่างๆเปลี่ยนความรู้สึกคนก็เปลี่ยนได้ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างเสมอในตอนนี้คุณจะอยู่ในห้วงวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณนะครับอนาคตไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรแต่คุณรู้ว่าในวันเวลาปัจจุบันของคุณคุณได้ทุ่มเทให้กับตัวของคุณเองอนาคตโชคชะตาวันเวลาดีๆโชคชะตาจะนำคนที่ใช่เข้ามาในวันเวลาที่ใช่คนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปนะครับเป็นพลังงานไพ่7เหรียญการเฝ้าเป็น5เหรียญนะครับเป็นพลังงานของการที่เหมือนกับความเหน็บหนาวความอ้างว้างเหมือนกับสิ่งที่คนคนหนึ่งทำไว้กับเราหรือเป็นคนที่ทิ้งภาระหนี้สินความรับผิดชอบไว้ให้กับเราก็ได้นะมีพลังงานการเดินทางหรือการต่างกันโดยระยะทางหรือการห่างกันไปนะครับเป็นพลังงานของไพ่ The Fool การเริ่มต้นใหม่หรือกับอดีตที่ผ่านมาคนที่ไม่ได้แคร์กันหรือไม่ได้ให้สถานะในความรักในความสัมพันธ์กับอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะมีพลังงานของไพ่ Death จบเลิกราพ่อไม่การรู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริง ทุกเส้นทางเดินมีทั้งความผิดหวังความพลัดพรากความเสียใจหรือคนอดีตที่ผ่านมารู้แล้วถึงความพลัดพรากรู้แล้วถึงความผิดหวังในตัวของเขาก็ได้หนึ่งดาบความจริงความชัดเจนความลับไม่มีในโลกนะครับไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้านะครับเป็นไพ่แห่งการกลับมาเคลียร์ใจเคลียร์ในความรู้สึกซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติหรือมีพลังงานของความอดทนทุกคนมีความอดทนกับสิ่งที่ผ่านมาทุกคนมีขีดความจำกัดในความอดทนเป็นฝ่ายคุณที่หันหลังเป็นฝ่ายคุณที่ถอยออกมากับอดีตที่ผ่านมาที่มันเจ็บปวดกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาของคุณก็ได้นะเป็นฝ่ายคุณที่นิ่งขึ้นเป็นฝ่ายคุณที่โฟกัสถึงเรื่องของตัวเองแต่มากกว่านะครับเป็นพลังงานไพ่ Knight of Wands ปัญหาความวุ่นวายความว้าวุ่นมีพลังงานของบุคคลที่3เอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เป็นพลังงานไพ่สามไม้เท้าหรือการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่3กับอดีตที่ผ่านมา The Hierophant เป็นพลังงานการตื่นรู้หรือมีพลังงานของการที่ชาวธาตุน้ำเนี่ยเป็นคนที่ใจบุญหรือเป็นคนที่ชอบไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิหรือการฟังเทศน์ฟังธรรมหรือศาสนาที่คุณนับถือนะครับเป็นพลังงานของคำอธิษฐานขอพรของคุณก็ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในคำอธิษฐานขอพรของคุณนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอกันเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เป็นพลังงานของไพ่7ถ้วย9เหรียญเป็นไพ่ของการที่9เหรียญเนี่ยคือการที่ความสดใสโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณนะเป็นไพ่ของการที่คุณมีพร้อมทุกๆอย่างคุณมีความมั่นใจในตัวคุณเองคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงในตัวของคุณเองนะครับ The World เป็นพลังงานของไพ่ Major ใบสุดท้ายประสบการณ์แห่งการเรียนรู้ประสบการณ์แห่งการเติบโตไปข้างหน้าทุกสิ่งทุกอย่างคือการเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมาเพื่อปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในวันอนาคตข้างหน้าคุณเป็นคนที่ชอบเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่อย่างเสมอนะครับเป็นพลังงานของไพ่จักรวาลดึงดูดนะเป็นไพ่ของแสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของคุณเอง เป็นไพ่ของการที่ในตอนนี้ความมีเสน่ห์คุณอาจจะเริ่มต้นใหม่หรือความเป็นอิสระในตัวของคุณเอง หรือจักรวาลดึงคุณกับเขาให้ได้พบเจอกับคนที่ใช่ในความรักในความสัมพันธ์ นะมีพลังงานของคู่คนที่เคยอธิษฐานขอพรร่วมกันมานะครับคำมั่นคำสัญญาที่คนคนหนึ่งจะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับ เป็นไพ่ของดวงดาวแห่งศรัทธาการที่ยังมี ศรัทธาในเรื่องความรัก อยู่นะของชาวธาตุน้ำนะครับ คนที่รู้ค่าคนที่เห็นค่ากันและกันนะมีคนที่อยากจะเคยทำอะไรลับหลัง หรือมีคนอดีตที่ผ่านมาของคุณนะจะเป็นการที่เขารู้สึกผิดรู้สึกการกระทำหรือความลับของเขาที่เปิดเผยไปแล้วก็ได้นะคุณรู้ทุกอย่างกับการกระทำที่เขาทำคุณรู้ทุกอย่างกับพฤติกรรมและการกระทำของเขานะครับ เป็นพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญโอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้า โอกาสมีไว้ให้คนเห็นคุณเห็นค่า ในโอกาสที่ให้ไป Queen of Swords นี่คือการที่ในตอนเนี้ยคุณเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะเป็นความเข้มแข็งของคุณ เป็นคนที่ผ่านอุปสรรคปัญหาคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำในตัวของคุณสูง นะเป็นไพ่แห่งการที่เผชิญหน้าในตัวของคุณเอง The Emperor ชาวเมษธาตุไฟ เหมือนคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณคอยอุปถัมภ์คอยเกื้อกูล คอยเกื้อหนุนกับคนที่คุณรักนะครับ เป็นไพ่ของการที่นิ่งอยู่ในบัลลังก์ของคุณการโฟกัสถึงเรื่องในตัวของคุณเองนะครับมีพลังงานของไพ่ กับอดีตที่ผ่านมานะขอดูพลังงานของไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะครับ มี Wheel of Fortune นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับวันเวลา และเหมือนโชคชะตาดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกัน เหมือนการเรียนรู้เหมือนการที่เรียนรู้กันในทุกๆวัน ในทุกๆวันที่คุณกับเขามีซึ่งกันและกันนะมีพลังงานของไพ่ The Temperance การเปลี่ยนแปลงความผูกพัน การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น หรือมีพลังงานของคนที่เข้ามาเหมือนมีสายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่คุณกับเขามีสิ่งดีๆร่วมกันนะครับ เป็นการที่เป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกัน มีความช่วยเหลือมีการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน The Sun ความสุข ความสำเร็จความสมหวัง เป็นคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของเขาด้วยก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็ได้ คนที่เกิดวันพฤหัสก็ได้ มีพลังงานของการที่มีปัญหาความขัดแย้ง หรือมีพลังงานการที่มีความมั่นคงในเรื่องการงานในตัวของคุณเอง หรือมีคนที่เข้ามาพูดคุยถึงเรื่องอนาคตด้วยกันนะครับ เป็นไพ่แห่งการวางแบบแผนการวางเป้าหมาย หรือการลงหลักปักฐานด้วยกันนะครับ เป็นพลังงานคนที่เคยผิดหวัง คนที่เคยเสียใจในเรื่องความรักมาแบบคุณก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่ Queen of Pentacles คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เอาใจเก่งดูแลคอย support คอยสนับสนุนทุกๆอย่างกับคุณนะครับ เป็นพลังงานการปิดกั้นหรือการลังเล หรือกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยผิดหวังเคยเสียใจในเรื่องความรักมา ยังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับความรักที่จะกำลังที่จะเข้ามาหรือเปล่าก็ได้นะมันมีการที่ยังลังเลในความรักที่ผ่านมาของคุณอยู่ก็ได้ หรือมีคนที่ปิดกั้นหรือมีคนที่บล็อก มีกำแพงอยากวนย้อนกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ เป็นพลังงานของไพ่3ถ้วยเป็นไพ่ของ Third Party นะครับอาจจะมีพลังงานการที่มีคนที่ดึงมือที่3เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือมีการพบเจอกันในงานเลี้ยงงานเลี้ยงสังสรรค์ งานเลี้ยงรุ่น หรือมีเพื่อนแนะนำให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Wheel of เป็นพลังงานของไพ่ Judgment นะ เป็นไพ่ของผลวิบากกรรม กรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้น Six of Cups มีพลังงานของคนเก่าๆคนเดิมๆที่รู้ถึงผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้แล้ว ไปพบเจอใครใครคนนั้นก็ไม่ได้สนใจเขาเหมือนหวังผลประโยชน์ในตัวของเขาก็ได้นะ มีไพ่พลังงานการที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาด มีไพ่ของ Judgment นะ คิดถึงวันเก่าๆ คิดถึงวันวันวานที่คุณกับเขามีสิ่งดีๆด้วยกันเป็นคู่คนที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมกระทำมาด้วยกัน มีคนที่อยากขอโทษขอโอกาสคืนดีกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นไพ่แห่งการวางแผนในตัวของเขากลับมาเพื่อปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่ง หรือคนที่มีคนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกันก็ได้ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เกิดวันศุกร์คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณดูแลเอาใจใส่เหมือนแม่ดูแลลูกคนที่เกื้อหนุนคนที่เกื้อกูลนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Knight of Cups กัลยาณมิตรนะ มีพลังงานของไพ่ใน Queen of Swords นะ เป็นคนที่เข้ามาเนี่ยกับสิ่งที่คุณอาจจะเป็นคนที่เข้มแข็งในตอนเนี้ยมีคนที่อยากเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์กับคุณนะครับ หรือโอกาสต่างๆเนี่ยโอกาสที่คุณเคยมอบให้กับใครสักคนหนึ่ง ต้องมีการที่เห็นคุณเห็นค่ารู้ค่าในวันเวลาที่มีกันนะ ไม่ใช่รู้ค่าในวันเวลาที่หมดใจไปแล้วกับอดีตที่ผ่านมาเหมือนการที่เขาอาจจะรู้ค่าในวันเวลาที่สายเห็นค่าในวันเวลาที่ไม่มีกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Knight of นะ มีคนที่อยากกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดี ขอเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งสำหรับบางท่านอาจจะได้พบเจอกับคนที่เป็นคู่คนที่เหมือนถูกชะตาถูกใจซึ่งกันและกันเหมือนโชคชะตาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันเป็นกงล้อแห่งโชคชะตานะครับ เป็นคนที่มีความเอาใจใส่ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณนะครับของชาวธาตุ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ ในแนวโน้มความสัมพันธ์นะครับ ขอดูพลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาของคนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับ มีไพ่ของการที่เดินถอยห่างออกมาหรือเป็นพลังงานการที่คุณเคยเดินหันหลังจากใครสักคนหนึ่งมาเป็นฝ่ายคุณที่ถอยออกมามีคนที่เสียใจมีคนที่เสียดายกับวันเวลาดีๆที่ได้อยู่กับคุณนะมีพลังงานการที่มีปัญหาความอึดอัดหรือคนอดีตที่ผ่านมาของคุณนะจะมีปัญหาในความรักในความสัมพันธ์หรือเป็นพลังงานการที่คุณปิดกั้นตัวของคุณเองยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครก็ได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่ Knight of Pentacles นะการวางแบบแผนเหมือนการกลับมานิ่งคุณดูถึงสถานการณ์คุณเป็นคนที่มองถึงอนาคตในวันข้างหน้าของคุณในปัจจุบันที่คุณวางแบบแผนจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าในตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังงานของไพ่ The Chariot นะครับเป็นพลังงานของไพ่ Nine Strength นะความเข้มแข็งความแข็งแกร่งหรือมีคนที่คุณอาจจะมีคนที่เข้ามาเหมือนสานสัมพันธ์เหมือนคอยช่วยเหลือกันคอยเอาใจใส่กันในวันเวลาที่เหมือนไม่สบายใจก็มีคนที่คอยให้กำลังใจคอยให้คำปรึกษาแก่คุณด้วยก็ได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่ The Tower การจับได้การโป๊แตกนะครับเป็นพลังงานของไพ่ Six of Swords เป็นการ move on ออกมากับปัญหากับสิ่งที่ผ่านมานะครับเป็นพลังงานของไพ่3ดาบความผิดหวังความเศร้าความเสียใจมีไพ่ของการที่รู้สึกยังเจ็บปวดในความรู้สึกของคุณอยู่ก็ได้หรือมีพลังงานของความลับการปิดบังในช่วงนี้ก็ได้นะมีคนที่ว้าวุ่นมีคนที่หงุดหงิดในวันเวลาที่ไม่มีคุณอยู่เคียงข้างเขาไม่มีคุณที่คอยเอาใจใส่เขาก็ได้นะครับเป็นพลังงานของคนที่เรียนรู้โลกใหม่เรียนรู้สิ่งต่างๆมาในตอนนี้มีคนที่เรียนรู้กับสิ่งต่างๆมาเขามีข้อเปรียบเทียบมีข้อชั่งใจอยากวนกลับมีคนที่ยัง move on ออกจากคุณไม่ได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่ The Hierophant นะมีพลังงานการมีสติหรือมี ผู้ใหญ่แนะนำให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันก็ได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่ Victory นะครับเป็นไพ่โอกาสแห่งการเริ่มต้นนะครับเป็นพลังงานของไพ่ Six of Pentacles การเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันความช่วยเหลือมีคนที่แอบสืบแอบส่องคุณอยู่มีคนที่แอบมองคุณอยู่มีคนที่อยากเข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักที่ดีกับคุณนะครับเป็นพลังงานของความผูกพันเป็นคนที่มีความเท่าเทียมและยุติธรรมซึ่งกันและกันหรือคุณกับเขาอาจจะเป็นคู่คนที่เคยอธิษฐานขอพรร่วมกันมาเป็นคู่คนที่เหมือนความรู้สึกดีๆที่คุณกับเขาได้พบเจอกันมันเหมือนกับความที่เอาใจใส่ดูแลคอย support ซึ่งกันและกันนะครับของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะขอดูพลังงานของไพ่สรุป และแนะนำให้กับชาวธาตุน้ำนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะครับ ขอเช็คพลังงาน Eight of Cups นะครับเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ตัวของคุณเอง หรือการเปิดโอกาสให้กับตัวของคุณเองเป็นครั้งที่2ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะครับเป็นพลังงานของไพ่ในความรู้สึกของคุณอาจจะเติมเต็มหรือการพบเจอกับคนที่เข้ามาในช่วงนี้ก็ได้เป็นพลังงานของไพ่แห่งการพบเจอนะครับเป็นพลังงานของไพ่ Judgment นะคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันนะครับเป็นไพ่แห่งการที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับความที่คุณกับเขาเหมือนมีอะไรดลใจให้มาพบเจอกันนะเหมือนกงล้อให้วันเวลาโชคชะตาสิ่งดีๆที่ให้ได้มาพบเจอกันคนที่ช่วยเหลือคนที่เอาใจใส่คุณเป็นคนที่มองคนที่เข้ามานะอาจจะมีอะไรคล้ายๆกันพูดจาคล้ายๆกันมีแนวทางเดียวกันนะเป็นคนที่มอง ไปด้วยกันนะครับเป็นพลังงานไพ่สเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับเป็นพลังงานของการที่มีความอดทนนะทุกสิ่งทุกอย่างคือการเรียนรู้และอดทนด้วยกันทุกสิ่งทุกอย่างคือการปรับตัวเข้าหากันนะครับเป็นพลังงานการที่มีคนที่อาจจะมีคนที่อารมณ์ร้อนใจร้อนบ้างแต่มีพลังงานการที่เขาเป็นคนที่เอาใจเก่งเป็นคนที่ดูแลและห่วงใยครอบครัวนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Sun ความสำเร็จไปด้วยกันมีเป้าหมายเดียวกันมีพลังงานของไพ่ The Star ความสุขความสมหวังการเริ่มต้นโอกาสที่คุณกับเขามาพบเจอกันก็ได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่คนที่ห่างกันหรือคนที่ต่างกันโดยระยะทางคนคนนี้มีความมุ่งมั่นคนคนนี้มีความตั้งใจนะครับเป็นพลังงานของไพ่9เหรียญเป็นไพ่ของการที่มีความอบอุ่นที่ได้อยู่กับคุณก็ได้มีไพ่ของความมั่นคงคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวของคุณเองมีคนที่อยากเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เป็นพลังงานของไพ่7ไม้เท้านะการปิดกั้นการมีกำแพงหรือการบล็อกหรือการแข่งขันเรื่องการงานในช่วงนี้ของชาวธาตุน้ำก็ได้นะครับเป็นไพ่แห่งการวนกลับการหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์นะเป็นไพ่ของการที่อาจจะเคยเสียใจหรือการถอยออกมากับความรักกับความสัมพันธ์กับสิ่งที่ผ่านมาการเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะครับการเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะมันเหมือนวันเวลานำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันนะครับของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับทุกท่านนะครับ